สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชครับ วันนี้แมนมีที่ไร่เนินสูงใกล้ถนนสี่เลนมานำเสนอครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับจะใกล้ถนนสี่เลนครับใกล้เพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับแล้วก็ระหว่างทางการลงมาจากถนนสี่เลนก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับผมที่อยู่ห่างจากที่ดินแปลงนี้ครับประมาณ 500 เมตร คือหลังคาเหลืองๆที่เรามองเห็นเลยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงครับเนื้อที่ 8 ไร่ 295 ตารางวา เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 1,500,000 บาทยกแปลงพร้อมโอนครับผม สำหรับบริเวณนี้จะเป็นทางสาธารณประโยชน์กว้าง 6 เมตร จะเป็นถนนดินนะครับ ถนนดินเส้นนี้จะเชื่อมต่อไปหาอีกหมู่บ้าน แล้วก็จะเชื่อมต่อออกไปถนน4เลนหมายเลข 2014 คิ้วชัยภูมิครับผม การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็จะง่ายๆ แล้วก็สะดวกสบายมากๆครับ เพราะว่าถ้ามาจากกรุงเทพมหานครจะลงจากมอเตอร์เวย์สาย M6 โคราชบางปะอินเพียงแค่ 31 กิโลเมตรครับ จากนั้นนะครับจะเป็นถนนสี่เลนครับจนกว่าจะมาถึงแปลงที่ดิน ลงจากถนนสี่เลนเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับก็จะถึงแปลงที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ การเข้าออกสะดวกสบายมากๆครับ สำหรับถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้เลยตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนบ้านไร่ทำการเกษตรทำสวนทำไร่หรือว่าจะเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับ บ้านข้างๆก็จะเป็นบ้านสวนนะครับผมที่ดินแปลงนี้จะห่างจากบ้านสวนเพื่อนบ้านเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นครับ ห่างจากไฟฟ้าประปาเพียงแค่ 1 กิโลเมตรครับ ถนนสี่เลน 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รูปร่างที่ดินเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมสวยมากๆด้วยครับผม สำหรับบริเวณที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ ใกล้ถนนสี่เลน บนถนนสี่เลนก็จะมีบ้านนมด่านขุนทดคาเฟ่ร้านกาแฟ สหกรณ์โคนม ตลาดนัดมอสูงนะครับ หรือว่าจะเป็นแหล่งชุมชน เพียงแค่ 1-2 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ บริเวณด้านในแปลงที่ดินตอนนี้เจ้าของที่ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ เพราะว่าถึงหน้าเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะปลูกครั้งหน้าหรือว่าครั้งต่อไปนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นไร่อ้อยมาก่อนนะครับผมเป็นไร่อ้อยเป็นไร่มันสำปะหลังมาก่อนครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากปั๊มน้ำมันปตทเพียงแค่ 6 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวอำเภอด่านขุนทดเพียงแค่ 13 กิโลเมตรครับ ในตัวอำเภอก็จะมีหลากหลายนะครับ มีทั้งธนาคาร โรงพยาบาล โรงเรียน หรือว่าสถานที่ราชการนะครับ ห่างจากมอเตอร์เวย์สาย M6 31 กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอเมืองโคราชของเราเพียงแค่ 60 กิโลเมตร กรุงเทพมหานคร 243 กิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินบ้านมอสูง ตำบลตะเคียน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ และสำหรับวันนี้แมนคงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ